ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับ มีโอกาสพาทุกท่านมา ชมบารมีพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณนะครับ มาชมแผงพระนะครับ วันนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับท่านที่ มีศรัทธานะครับ มีความเชื่อนะครับ เพื่อจะได้เช่าไป ไว้บูชานะครับ หรือว่าเก็บไว้นะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ปกติจะเปิดแผงอยู่ที่พระประแดงนะครับ พอดีช่วงนี้ วิกฤตเศรษฐกิจโควิดนะครับ พามาชม บรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดู พระเกจิอาจารย์ต่างๆครับ ก็คือชมบารมีองค์ปู่พญานาคนะครับ แล้วก็องค์ปู่ต่างๆนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆไปนะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ พุทธังอาราธนังธัมมังอาราธนังสังฆังอาราธนังนะครับ วันนี้มหาบ้านๆนะครับ หลากสไตล์มีโอกาสพาทุกท่าน มาชมนะครับ เป็นแผงพระนะครับ วันนี้นำมาให้ชมกันนะครับ สนใจพระเกจิอาจารย์ ต่างๆนะครับ หรือจะเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ ติดต่อได้นะครับ โทรมาสอบถามเรื่องราคาก็ไม่แพงนะครับ มีตั้งแต่หลักร้อยนะครับ ขึ้นไปนะครับ รับประกันของแท้ทุกองค์นะครับ นี่ก็คือ พระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ มีหลากหลายมากมายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ เขาบอกว่าสาธุศรัทธาปฏิทิตานะครับ ศรัทธาที่ตั้งมั่นดีแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ อยู่ที่ความเชื่อนะครับ พุทธคุณต่างๆนะครับ จะมีบารมีได้ก็อยู่ที่ ตัวเราเองนะครับ เริ่มต้นที่ตัวเรานะครับ เขาบอกว่าพระจะรักษาเราก็เมื่อเรารักษาพระนะครับ นั่นคือคิดดีทำดีนะครับ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยกายวาจาใจนะครับ แล้วพระพุทธคุณต่างๆก็จะคุ้มครองปกป้องเรานะครับ นี่คือพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ มีมากมายนะครับให้ท่านที่สนใจนะครับ จะเช่า บูชาไปไว้นะครับ ท่านที่ชอบนะครับก็ ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับ สอบถามราคานะครับแต่ละรุ่นแต่ละองค์นะครับหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ มีมากมายหลากหลายนะครับ ให้ทุกท่านที่ชื่นชอบนะครับ ตอนนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ปกติจะทำการ เปิดแผงอยู่ที่ พระประแดงอาเขตนะครับแต่ช่วงนี้ แผงปิดนะครับ เนื่องจากวิกฤต โควิด สิบเก้า นะครับอย่างที่ทุกๆท่านรู้อยู่นะครับ วันนี้มหาบ้านบ้านหลากสไตล์นะครับมีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ พระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ พระผงพระ กลิ่ง เนื้อต่างๆนะครับ สอบถามกันมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก หรือที่ผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ นี่ก็เป็นประคำหลวงปู่หมุนนะครับ รู้สึกว่าเป็นบุญเป็นบารมีนะครับของมหาบ้านบ้านหลากสไตล์นะครับที่มีโอกาส มาได้ชม พระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับเรื่องรางของขลังนะครับเป็นบุญตานะครับ สำหรับท่านที่ชอบนะครับที่ศรัทธา จะนำไปบูชาหรือนำไปเก็บไว้สะสมนะครับ สามารถที่จะ ติดต่อหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเรื่องราคานะครับ ไม่แพงนะครับ พระต่างๆมีหลายราคาหลายรุ่นนะครับ ไม่สามารถที่จะบรรยายได้นะครับ ขอขอบคุณนะครับเจ้าของแผงพระนะครับ ที่ให้โอกาสมหาบ้านบ้านหลากสไตล์นะครับ เข้ามาถ่ายทำในวันนี้นะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับทำมาค้าขาย หรือทำกิจการสิ่งหนึ่งประการใดนะครับ ก็ให้ประสบผลสำเร็จนะครับ นำมาให้ทุกท่านนะครับได้ชมนะครับ เป็นบุญเป็นบารมีนะครับ สำหรับท่านที่ไม่เช่า บูชาไม่ว่ากันนะครับ ขอให้ได้ชมนะครับ เพื่อเป็นบุญเป็นบารมีนะครับ กับพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เครื่องรางของขลังนะครับ มีมากมายหลายรุ่นให้ทุกท่าน ได้เลือกหานะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ เขาบอกว่าพุทธังอาราธนังธัมมังอาราธนังสังฆังอาราธนังนะครับ พุทธคุณต่างๆจะ เกิดความ สำเร็จได้หรือเกิดบารมีได้ก็อยู่ที่ตัวเราเองอันดับแรกนะครับ นั่นก็คือทำแต่ความดีนะครับ สร้างคุณงามความดีนะครับ ก็จะเสริมสร้างบารมีให้กับตัวเองด้วย แล้วก็เพิ่มบารมีให้กับพุทธคุณด้วยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับ พระเกจิอาจารย์ปางต่างๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะครับ ให้ทุกท่านเลือกดูเลือกชมเอานะครับ วันนี้มหาบ้านบ้านหลากสไตล์นะครับ มีโอกาส นำพระเครื่องรุ่นต่างๆมาให้ทุกท่านได้ดูได้รับชมกันนะครับ ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีนะครับ แต่ถ้าสนใจนะครับอยากจะ เช่าบูชาก็สามารถที่จะโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก นะครับ หรือที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ สำหรับท่านที่ ดูแล้วนะครับจะแชร์ก็ อนุญาตนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามมาที่ ผมก็ได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือกนะครับ อย่างที่ว่านะครับสาธุศรัทธาปฏิทิตาศรัทธาที่ตั้งมั่นดีแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเรามีศรัทธาแล้วบารมีก็เกิดนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ ช่องมหาบ้านบ้าน Channel นะครับวันนี้มาพาทุกท่านมา ชมแผงพระนะครับ ไว้ในบ้านเลยนะครับวันนี้ชมบรรยากาศให้เห็นกัน จริงๆเลยนะครับ ความ สวยงามนะครับทั้งบารมีและก็ขอขอบคุณนะครับที่ ได้รับมอบยันหลวงพ่อชาญมาให้นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ